วันนี้มีเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องของทรัพยากรที่มหาศาลมาก ที่มันควรจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้แต่เปล่าเลย มันกลับจุดชนวนความขัดแย้งที่ทั้งยาวนานแล้วก็เจ็บปวด เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าสมบัติที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันสร้างรอยร้าวบนผืนดินขึ้นมาได้ยังไง นี่แหละครับคือคำถามที่อยู่ใจกลางเรื่องราวทั้งหมดเลย คือในเมื่อมีสมบัติล้ำค่าอยู่ใต้เท้าแท้ๆทำไมคนบนดินถึงต้องลุกขึ้นมาสู้แบบสุดชีวิต เพื่อที่จะต่อต้านมันล่ะครับ และพื้นที่ที่กำลังขัดแย้งกันอยู่เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนกัน นี่เลยครับ 26,446 ไร่ โอ้โห ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่พื้นที่บนแผนที่นะครับ แต่มันคือขนาดของความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันเลย สมบัติและความขัดแย้ง คือใต้ผืนดินของจังหวัดอุดรธานีเนี่ย มันมีขุมทรัพย์ที่จุดชนวนการต่อสู้ที่ยาวนานมาหลายสิบปีเลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า สมบัตินี้มันคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงสร้างรอยร้าวที่มันลึกขนาดนี้ได้ โอเคครับ ในบทนี้เรามาเริ่มจากมุมมองของฝั่งภาครัฐ แล้วก็บริษัทเจ้าของโครงการกันก่อนเลยดีกว่าว่า เอ๊ะ เขามีเหตุผลอะไรในการผลักดันโครงการนี้ คำว่าโพแทชมันคืออะไร พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือแม่ปุ๋ยนั่นเอง เป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆ มีโพแทสเซียมสูง ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับภาคเกษตรกรรมของบ้านเราทำให้มันกลายเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ของชาติไปโดยปริยายเลยครับ ทีนี้เหตุผลหลักๆ ที่ทางภาครัฐเขายกขึ้นมานำเสนอก็คือ โครงการนี้จะช่วยให้ประเทศไทยเราสามารถผลิตปุ๋ยได้เองครับ ลดการนำเข้าที่มันมหาศาลในแต่ละปี แล้วพอเป็นอย่างนั้นเกษตรกรก็จะเข้าถึงปุ๋ยในราคาที่ถูกลงได้ ซึ่งถ้ามองภาพใหญ่สุดๆเนี่ยมันก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจให้กับทั้งประเทศนั่นเอง เอาละครับมาถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆในสไลด์นี้นั่นก็คือตัวเลข ลองดูนะครับ จะเห็นว่าความต้องการใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมในประเทศเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700,000 ตันต่อปี แต่โครงการเหมืองที่อุดรธานีแค่ที่เดียวนะครับ มีแผนจะผลิตให้ได้ถึง 2 ล้านตันต่อปี คือมันมากกว่าความต้องการในประเทศเกือบ 3 เท่าเลยทีเดียวครับ ข้อมูลตรงนี้ก็เลยชี้ให้เห็นว่า เอ๊ะหรือเป้าหมายที่แท้จริงอาจจะเป็นการส่งออกมากกว่าการใช้ในประเทศกันแน่ เอาละครับ พอฟังมุมมองของฝั่งรัฐไปแล้ว ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุม มาฟังเสียงจากคนที่เขาอาศัยอยู่บนผืนดินแห่งนี้โดยตรงกันบ้างดีกว่าครับ และนี่คือเสียงยืนยันหนักแน่นจากแม่มณีบุญรอดครับ ผู้นำชุมชนที่เป็นเหมือนหัวใจของการต่อสู้มาตลอดกว่า 20 ปีคำพูดนี้มันสะท้อนความมุ่งมั่นที่ไม่เคยยอมแพ้ของชาวบ้านเลยนะครับ เพื่อที่จะปกป้องบ้านเกิดของพวกเขาเอาไว้ หัวใจของการต่อต้านครั้งนี้มันมาจากความผูกพันที่หยั่งรากลึกกับผืนดินเลยครับสำหรับชาวบ้านแล้วเนี่ยที่นี่มันไม่ใช่แค่ที่ทำกิน แต่มันคือมรดกที่บรรพบุรุษส่งต่อกันมา มันคือชีวิตและจิตวิญญาณที่พวกเขารู้สึกว่ามีหน้าที่ต้องปกป้องเอาไว้ ความกังวลของชาวบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่คิดกันไปเองนะครับ แต่มันคือความเสี่ยงที่จับต้องได้จริงๆ ตั้งแต่ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมจากกองเกลือขนาดมหึมาที่อาจจะปนเปื้อนไปทั้งดินและแหล่งน้ำใต้ดิน ไปจนถึงความเสี่ยงที่แผ่นดินจะทรุดตัว ซึ่งอาจทำให้ต้องสูญเสียทั้งที่ดินทำกินและบ้านเรือนไปเลย แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือความรู้สึกว่าพวกเขาถูกกีดกันออกจากกระบวนการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขานั่นเองครับ บทที่ 4 การต่อสู้ในชั้นศาลครับ พอเสียงในพื้นที่ไม่ถูกรับฟัง สุดท้ายเรื่องมันก็เลยบานปลายไปสู่กระบวนการทางกฎหมายที่ต้องสู้กับหน่วยงานของรัฐโดยตรง ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่ย่อท้อของชุมชนได้ดีมากเลยครับ คือนี่มันไม่ใช่ปัญหาใหม่เลยนะครับ แต่เป็นการต่อสู้ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และล่าสุดพอรัฐบาลอนุมัติประทานบัตร 25 ปีไปเมื่อปี 2565 ชาวบ้านก็เดินหน้ายื่นฟ้องต่อศาลปกครองในปีถัดมาทันทีเลย แล้วประเด็นหลักๆ ที่ชาวบ้านกว่า 116 คนใช้ในการฟ้องหน่วยงานรัฐ 8 แห่งมีอะไรบ้าง พวกเขาโต้แย้งครับว่ารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกกันว่า EIA เนี่ยมันใช้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือกระบวนการรับฟังความคิดเห็นมันขาดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ซึ่งทำให้มันไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาก็เลยมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือ ขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนประทานบัตรฉบับนี้
มาถึงบทสุดท้ายกันแล้วครับ ท้ายที่สุดแล้วความขัดแย้งในท้องถิ่นครั้งนี้ มันได้จุดประกายคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมาก เป็นคำถามสำหรับพวกเราทั้งประเทศเลยก็ว่าได้
สไลด์นี้สรุปใจความสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดได้ชัดเจนมากเลยครับ มันคือการปะทะกันระหว่างแนวคิดเรื่องความก้าวหน้า และคุณค่าสองแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ระหว่างผลประโยชน์ระดับชาติกับสิทธิของชุมชนและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่
และนี่คือคำถามสุดท้าย ที่เรื่องราวนี้ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันครับ ว่าท้ายที่สุดแล้ว ต้นทุนที่แท้จริงของการพัฒนาคืออะไร แล้วใครกันแน่ที่ควรจะเป็นคนจ่ายราคานั้น